สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เจอตำกระเทียมเลย วันนี้เรามาตำกระเทียมผัดถั่วงอกกันเนาะ ตำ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  ตำเข้าไป โยกโยกโยก ผัดถั่วงอกกินอยากกินผัดถั่วงอก วันนี้ก็มาทำอาหารแบบ โอ้ย ถ้าบ้านนี้ทำได้นะ ถ้าพี่แก้วทำได้นะ ทุกคนทำได้หมดแหละ นะขอตำกระเทียมก่อนนะ มันตำยากเหลือเกินเนี่ย โอ้ย มันดิ้น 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 กระเทียมดิสโก้ มันเละมันเละ มันดิ้น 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 โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ยังไง มันเป็นไม่ได้แก้ว โอ้ยไอ้ตัวนี้ตัวเองตำกระเทียมยังไม่ได้เรื่องเลย โอ้ย มันดิ้นอะทำไงอะ จ้า มาดู ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ พอแล้วแค่นี้พอเลย เยอะอยู่นี่ ไปทำกัน ถั่วงอกจ้า มีอะไรบ้างไปดูกันอย่างแรกก็เป็นหมูเป็นหมูจ้าหมู หมูบดนะวันนี้จะใส่หมูบดไม่ได้ใส่หมูสามชั้นเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยถั่วงอกจ้า ถั่วงอก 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 พระเอกของเรื่องเลย แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ด้วย เต้าหู้กับลูกชิ้น มีทั้งเต้าหู้ มีทั้งลูกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กระเทียมค่ะ จะเยอะไปไหนกระเทียมเนี่ย จะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ มีประโยชน์เนาะ เนี่ย รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ย โอ้ย กินกับข้าวง่ายๆ ฝีมือเรานี่แหละ ซื้อเขากินมันก็ไม่อร่อยเนาะ แล้ววันนี้แอนแอนแอนมีข้าวโพดด้วย ข้าวโพดต้มแล้วค่ะ ต้มแล้ว อยากกินข้าวโพดต้ม ไม่ต้มเองเลยสบายใจ ต้มแล้วค่ะ ขอกินข้าวโพดด้วยวันนี้ แรกก็เหมือนเดิมจ้า เหมือนเดิมนะ อย่าลืม เปิดอัดคลิปด้วยนะ มันลืมทุกที อันดับแรกก็เปิดไฟเนาะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันเพื่อจะทอดเต้าหู้ก่อนเนาะ เต้าหู้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำมันไม่ต้องเยอะ มันแค่คั่วๆพอมันสุก ไม่เรียกว่าทอด เรียกว่าคั่ว คั่วให้มันสุกๆก็พอ เพราะว่าน้ำมันอ่ะ โอ้ย เหลือทิ้งตลอดเลย ถ้าทอดอ่ะ ทอดเต้าหู้ก่อนเลยค่ะ โอ้ยเห็นไหม ให้มันกรอบๆไปหน่อยนะ แล้วค่อยใส่อย่างอื่น ทอดไปโคเลโคเล ต้องคนมันมากมันจะแตกรอสักแป๊บหนึ่งนะ มาดูกันทีนี้มันเป็นยังไงใกล้ยัง ใกล้ได้ยัง มันต้องไปซื้อเต้าหู้ที่ดีๆแบบนั้นอ่ะที่ไปซื้อวันนั้นอ่ะโอ้อร่อยอร่อยอันนี้มันแถมมากับถั่วงอกไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่มันก็กินได้ แถมมาให้เลยนะ ให้มันกรอบๆสักหน่อยนะ ได้ที่แล้วค่ะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นอันนี้ใส่ลูกชิ้นด้วย ใส่ลูกชิ้นไปเลยแล้วก็ตามด้วยกระเทียมไปเลยนะ ใส่กระเทียมด้วยใส่กระเทียมด้วย อืมกระเทียมเยอะด้วยวันนี้ มันจะเยอะไปไหน อืมคนเข้าไปให้มันเข้ากันนะ ทำตามสไตล์เราเด้อ ไม่รู้สไตล์ไหนเลยเด้อวันนี้แล้วแล้วใส่ลูกชิ้นก็ไม่เคยใส่ด้วยเพิ่งจะใส่ครั้งแรก มาดูกันมันจะเป็นยังไง กินได้ไหมกินกินได้อยู่แล้วแหละ อืม อืม ผัด อ้าวเริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้แล้ว หมูก็ยังไม่ใส่ตกลงจะใส่หมูไหม ใส่หมูสักหน่อยเอามือเลย หมูหน่อยนึง หมูหน่อยนึง ใส่หมูไปด้วยใส่หมูไปด้วยลืมไปลืมใส่หมูไม่ใส่ได้ยังไง ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วลูกชิ้น ไม่เป็นไรเอาสักหน่อย เป็นลูกชิ้นใหม่เลย เราเลย โอ้น่ากินอยู่เด้อ ว่าไปเด้อ โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเร็วเริ่มเร็ว เริ่มจะดูดีดูได้ได้ดูดี อืม โอ้ย หน้าตาดีอยู่ ว้าว หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไป น้ำตาลปี๊บ หวานไปไหม อีกนิดนึง ไม่กินหวานแต่น้ำตาลดู ไม่ยอมหยุด อืม น่ากินเนาะ แค่หมู หมูกับเต้าหู้แล้วก็ลูกชิ้นนั่นเนี่ย อืม เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใส่นี่ไปเลย ถั่วงอก พระเอกวันนี้ เรามาปรุงการมีรสดี ขาดไม่ได้เลย บ้านนี้ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำมันหอย แค่นี้ก่อน เบาๆ เบาหรือเปล่าไม่รู้ เอามาคน ปรุงแล้วก็ต้องคนเลยนะทีนี้ มนุษย์ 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 มามนุษย์ มนุษย์กัน แล้วก็เปิดไฟแรงๆไปเลย ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย มันจะโอเค กะกะเอานะ อ่า มนุษย์ต่อ โหน่ากินนะเนี่ย ผัดถั่วงอกใส่อะไร เต้าหู้ลูกชิ้น เต้าหู้ลูกชิ้นหมูสับ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป มนุษย์สักพักหนึ่ง แล้วก็เสิร์ฟได้เลย เขาต้องมีน้ำหรือเปล่า ขลุกขลิกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องหรอก บ้านนี้ชอบแห้งๆ โอ้ยถามตัวเองด้วย ก็น้ำเริ่มออกแล้วเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้จะได้แล้วค่ะ อีกหน่อยนึง จริงๆก็ได้แล้วแหละ ถั่วงอกบางทีบางคนเขาก็ยังกินดิบๆเลยเนาะ มันก็คงสุกไม่ยาก อืม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว หน้าตา ผีบ้านผีเรือน โอเค ปิดไฟได้ ไปเราไปใส่จานกัน เสร็จแล้วใส่จานกันเลย จับให้มั่น จับให้มั่น โอ้ย เน้นๆ ลูกชิ้นเน้นๆ เต้าหู้ ลูกชิ้น หมูสับ ถั่วงอกไม่ค่อยมีหรอก แล้วก็เรียกว่าผัดถั่วงอกด้วยนะ ไม่น่าจะเรียกเนาะ วิญญาณถั่วงอกแล้วกัน อืม ค่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันจะหก ค่อย มาเลยค่ะ บ้านนี้กินผัดถั่วงอกนะคะ วันนี้นะ ใครชอบก็มากินด้วยกันมา มาลองชิมฝีมือ ยายแก้วดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ตอนตอนก็อยู่ข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า มาดูใกล้ๆกันเลย เป็นยังไงบ้าง อืม ดูเน้นๆ อืม คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ คลิปต่อไปใครอยากจะทานอะไรก็บอกได้นะ คอมเมนต์บอกได้นะ ว่าตรงนี้ดีตรงนั้นไม่ดี เรารับฟังเสมอ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ